สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านเข้ามาชม ที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอครับพื้นที่ตำบลบ้านแก้งอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วเนื้อที่รวม สามสิบสี่ไร่สี่สิบแปด ตารางวา ราคาไร่ละ แปดหมื่น บาทเท่านั้น ทางเข้ามานะครับจากถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสาม ระยะทางประมาณแปดกิโลเมตรครับการเดินทางครับจากทางหลวงหมายเลขสามสิบสามเข้ามาเป็นทางหลวงชนบทสลับกับคอนกรีตครับและก็เป็นทางลูกรังที่ของเราจะอยู่ท้ายหมู่บ้านนะครับห่างไปประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเป็นทางดินเดิมนะครับดินเดิมก็คือดินที่ยังไม่มีการเทลูกรังเทหินคุก ปูคอนกรีตการเดินทางก็ค่อนข้างจะ ลำบากหน่อยนึงในช่วงฤดูฝนนะครับมีหลุมมีบ่อบ้าง ที่ติดคลองนะครับแปลงนี้ ติดคลองสาธารณประโยชน์ ซึ่งปัจจุบันนี้ทางเจ้าของที่ครับปลูกยูคาไว้เต็มแปลงเลย ครับสภาพถนน ท้ายหมู่บ้านเข้าไปนะฮะก็เป็นทางลูกรังตามที่ ทุกท่านได้รับชมอยู่ขณะนี้นะครับซึ่งจากตรงนี้ ออกไปอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรครับ ก็จะถึงแปลงของเรา เนี่ยครับหลังสุดท้ายอยู่ขวามือนะฮะตรงนี้ พื้นที่ส่วนใหญ่นะครับของ ตำบลบ้านแก้งอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วครับ พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะมีการปลูกยูคา และก็สวนยางพาราครับนอกจากนี้ก็จะมี ปลูกข้าวโพดอ้อยมันสำปะหลังที่แปลงนี้ครับจะห่างไกลชุมชนไฟฟ้าน้ำประปานี้ไม่ต้องพูดถึงครับไม่มีเลยนะฮะตรงนี้ ก็ห่างประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับซึ่งปัจจุบันนะครับไฟฟ้าน้ำประปาน้ำบาดาลพวกนี้ครับไม่ต้องกังวลครับเราสามารถที่จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทำการต่อระบบไฟฟ้ามาใช้ได้เลยครับ และก็เจาะบาดาลก็ได้ครับ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องน้ำ และก็ไฟฟ้าครับ นะครับสภาพทางเข้ามาครับเป็นทางดินเดิมแบบนี้นะฮะที่ธารา กำลังพาทุกท่านเข้าไปชม การเดินทางเข้ามาชมแปลงนี้ รถเก๋งรถสปอร์ตที่รถต่ำนะฮะการเดินทางเข้ามายังแปลงนี้ค่อนข้างจะ ลำบาก สำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินราคาถูกนะฮะแปลงนี้ก็ ลองแวะมาชมได้ครับราคา แปดหมื่น บาทต่อไร่ครับ ราคานี้ไม่ต้องไปถามนะครับว่ามีไฟฟ้ามีน้ำประปาใกล้ถนน ใกล้ชุมชนใกล้หมู่บ้านหรือเปล่าครับราคานี้หาไม่ได้นะฮะถ้าอยู่ใกล้ชุมชนใกล้หมู่บ้านนะครับ ตรงนี้ราคานี้ก็จะห่างจากชุมชนห่างจากหมู่บ้านประมาณนี้ครับประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโล โฉนดสองใบรวมกันนะครับแปลงนี้ ตามไฮไลท์สีเหลืองเลยนะครับแปลงแรก เนื้อที่สิบไร่ห้าสิบห้าตารางวาครับ แปลงแรกนะครับปัจจุบันนี้ปลูกยูคาไว้เต็มแปลงปัจจุบันกำลังมีทางผู้รับเหมานะครับเข้ามาทำการตัดยูคาแปลงนี้จะไม่ติดคลองนะครับแต่มองเห็นวิวเขาสวยงามเลยเป็นที่ลักษณะเป็นเนินหลังเต่านะครับแปลงนี้ แปลงที่สองครับเนื้อที่ สามสิบสี่ ไร่ เก้าสิบสาม ตารางวาครับ แปลงนี้ติดคลองยาวเลย ท้ายแปลงจะมีฝายน้ำล้นนะครับ กักเก็บน้ำไว้เหนือแปลงไว้ใช้ประโยชน์นะในช่วงฤดูแล้ง แปลงนี้นั้นนะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับ แปลงแปลงที่สองนี้ก็ปลูกยูคาไว้เต็มแปลงนะฮะ เนื้อที่สองแปลงรวมกันนะครับ สามสิบสี่ ไร่ สี่สิบแปด ตารางวา โฉนดคุดแดงนสสี่จครับ บรรยากาศโล่งโปร่งสบายเลยครับ โอโซนที่สุดแล้วนะฮะ ตรงนี้มองเห็นวิวเขาใหญ่ครับ พื้นที่ตรงนี้สามารถที่จะสร้างเป็นแลนด์มาร์คนะครับสำหรับการแข่งขัน adventure นะครับ จักรยานวิบากหรือว่ารถวิบากพวกนี้นะครับ ห่างไกลชุมชนนะฮะ และก็อยู่ทำเลที่ใช้ได้ครับ มีคลอง มีเนิน มีโนน มีภูเขานะครับ ตรงนี้ทำเลตามภูมิศาสตร์นี่ผมว่าผมว่าใช้ประโยชน์ได้ครับ เกี่ยวกับการทำสนามแข่ง เกี่ยวกับสไตล์ adventure นะครับ พวกวิบาก พวกนี้นะฮะ แล้วก็จักรยานวิบาก นอกจากนี้ครับพื้นที่เราสามารถโละไม้ยูคาออกก็ได้ครับ แล้วก็นำนำไม้เศรษฐกิจครับ ประดู่ยางนาพยูง มะฮอกกานี พวกนี้นะครับ หรือจะปลูกไม้สำหรับไว้ล้อมขายครับ ที่มีอนาคตราคาแพงครับ ปลูกไว้สักหมื่นต้นนะฮะ ราคาซื้อมาสักต้นละ สี่สิบ บาทนะ อนาคต สี่ห้า ปีครับ ล้อมขายได้เป็นต้นละพันสองพันนะฮะ ลองลองพิจารณาดูครับ เผื่อตรงสเปค เผื่อตรงไอเดีย เผื่อตรงอารมณ์ของท่านนะฮะ ที่จะมาปรับปรุงพื้นที่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ สามสิบสี่ ไร่นะ ราคาไร่ละ แปดหมื่น เท่านั้นนะครับ ที่ห่างไกลชุมชน ห่างไกลไฟฟ้า ห่างไกลน้ำประปา ครับตอนนี้ก็มีผู้รับซื้อยูคานะครับ มาทำการตัดยูคาแปลง สิบ ไร่ด้านบนนะก็สามารถที่จะสร้างมูลค่านะครับในการเพิ่ม ก็เป็นการสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ สี่ห้า ปีตัดหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้เขาก็มาตัดเองนะครับ แล้วก็เราก็รอแค่ไปชั่งน้ำหนักนะรับตังค์ตรงนี้ครับ การเดินทางนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะถ้าเราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร เปรียบเทียบจากสนามบินสุวรรณภูมิครับ ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรครับ เปรียบเทียบจากหาดบางแสนจังหวัดชลบุรีครับ ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้น จากตรงนี้ไปอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วครับ ระยะทางประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร จากตรงนี้วิ่งออกไปถนนทางหลวงหมายเลข สามสิบสาม ถนนสี่เลนครับ ถนนทางหลวงยุทธศาสตร์ในการขนส่งสินค้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านครับ ผ่านด่านศุลกากรอำเภออรัญประเทศ จากตรงนี้ออกไป แปด กิโลเมตร สำหรับวันนี้นั้นนะครับธาราพาทุกท่านเข้าชมที่ดินที่ต้องครับ พื้นที่ตำบลบ้านแก้งอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้ว เนื้อที่ สามสิบสี่ ไร่ สี่สิบแปด ตารางวาครับ เป็นโฉนดนสสี่จสองใบรวมกันขายทั้งสองแปลงครับ ราคาไร่ละ แปดหมื่น สำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินอยู่นะครับ ติดต่อธาราเข้ามาได้เลยครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก ครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง สามตัวต่อด้วย ห้าหก ดูที่มุมซ้ายนะครับก็จะมีเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ฝากถึงสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามช่องธาราอยู่นะฮะที่ต้องการฝากขายบ้านที่ดินนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ตามเบอร์โทรและก็เบอร์ไลน์นะฮะขอรายละเอียดราคาขายนะครับ ฝากเข้ามาได้เลยครับธารายินดีที่จะ ทำการตลาดนะฮะรีวิวแบบนี้แหละครับ ลงช่อง YouTube ธาราสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเลยมาครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะฮะที่ท่านติดกดติดตามกดกระดิ่งนะฮะที่ช่องธาราสังหาปราจีนครับ วันนี้ธาราสังหาปราจีนครับขออวยพรให้ทุกท่านนะฮะมีความสุขความเจริญสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลครับ ไม่จนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่าง สนใจที่ดิน โซนไหนแปลงไหนนะครับ ติดต่อธาราเข้ามาได้เลยฮะ และก็สนใจฝากขายก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผม ยินดีที่จะ ทำการตลาดให้กับทุกท่าน วันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ